สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารตี พิมพ์สุวรรณ วันนี้จะมาให้ความรู้และแนวทางการปฏิบัติกิจกรรมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ ปัจจุบันเนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้สถานศึกษาหลาย ๆ แห่งต้องทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่าน อาจจะเป็นกังวลเกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกหลาน เนื่องจากเด็กปฐมวัยมีการเรียนรู้ในรูปแบบที่แตกต่างจากเด็กประถมศึกษา หรือมัธยม ที่เรียนในรูปแบบรายวิชา แต่ในส่วนเด็กปฐมวัยนั้นจะเรียนในรูปแบบเรียนปนเล่นค่ะทำให้การเรียนออนไลน์ของเด็กปฐมวัยนั้น อาจจะมีการทำกิจกรรมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้ไม่มากนัก ดิฉันจึงมีกิจกรรมที่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดีมานำเสนอค่ะ ซึ่งอาจจะต้องพึ่งพาพ่อแม่หรือผู้ปกครอง มาทำหน้าที่คุณครูหรือเพื่อนเล่นให้กับเด็กๆค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง ปั้นดินน้ำมันหรือแป้งโด เป็นกิจกรรมที่นอกจากจะฝึกสมาธิ จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังช่วยฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กอีกด้วย เราจะปั้นชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็ก สองมิติหรือสามมิติ ก็ล้วนแล้วแต่พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้ดีทีเดียวค่ะ กิจกรรมที่สอง คีบของ กิจกรรมสนุกๆจากการใช้ของในบ้าน ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ อย่างที่คีบน้ำแข็ง ที่คีบอาหาร หรือจะเป็นตะเกียบก็ได้ค่ะ เรามาชวนเด็กๆเล่นสนุกกับการแข่งคีบของกันเถอะค่ะ กิจกรรมที่สาม ต่อบล็อก บล็อกเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่แทบจะมีในทุกๆบ้าน ซึ่งบล็อกก็มีมากมายหลากหลายประเภท ทั้งชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็ก บางชิ้นก็มีความซับซ้อนแตกต่างกัน การต่อบล็อกจะช่วยพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กให้เด็กได้เป็นอย่างดี แต่ควรจะเลือกขนาดให้เหมาะสมกับวัยของเด็กๆนะคะ กิจกรรมที่สี่ ฉีกปะ เราอาจจะใช้กระดาษนิตยสารหรือโบรชัวร์ต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช้แล้ว นำมาให้เด็กๆฉีกแล้วติดลงบนกระดาษ สร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ในฉบับของตัวเองได้ค่ะ กิจกรรมที่ห้า รินน้ำรินนม เป็นกิจกรรมที่ทำได้ที่บ้าน และช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และช่วยประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือและตาได้ดี ทุกๆเช้าอาจจะให้เด็กๆเทนมจากขวด หรือกล่องใส่แก้วด้วยตนเอง หรือชวนเด็กๆกรอกน้ำใส่ขวดก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้ดูเหมือนง่าย แต่สำหรับเด็กๆแล้ว ท้าทายความสามารถมากเลยทีเดียวค่ะ กิจกรรมที่ หก พับกระดาษ เป็นกิจกรรมสุดคลาสสิกที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องเคยเล่นกันเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ก็คือการพับกระดาษ ชวนเด็กๆเลือกสิ่งที่อยากพับ แล้วคุณพ่อคุณแม่มาสอนลูกๆพับไปด้วยกันค่ะ กิจกรรมนี้นอกจากจะใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้ว ยังช่วยในเรื่องสมาธิ ทิศทาง ตำแหน่ง และมิติสัมพันธ์อีกด้วยค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางการปฏิบัติกิจกรรมการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กปฐมวัย ดิฉันขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ